สวัสดีครับ ลูกศิษย์หลวงปู่สวงทุกๆท่าน คลิปนี้เป็นการเปิดเผยเรื่องราวระหว่างหลวงปู่สวงและหลวงพ่อเปรื่อง ที่ยังไม่เคยมีการบันทึกภาพหรือเผยแพร่ที่ใดมาก่อน คลิปนี้เป็นความเชื่อความศรัทธา ผู้ชมควรใช้วิจารณญาณในการรับชม ณทางเข้าวัดบ้านขนุน ที่นี่เป็นสถานที่แห่งแรกที่หลวงพ่อเปรื่องได้พบหลวงปู่สวง วัดบ้านขนุน ตำบลสโหนขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษต่อไปนี้ท่านจะได้พบเรื่องราว ระหว่างหลวงพ่อเปรื่องและหลวงปู่สวง เป็นการย้อนอดีตย้อนตำนาน ไปยาวนานหลายสิบปี ท่านที่เคยชมคลิปหลวงปู่สวงช่องอื่นๆมามากมาย ถ้าท่านไม่ชมคลิปของช่องนี้ถือว่าท่านพลาดเรื่องหลวงปู่สวงแท้ๆไป เรื่องตัวเลขเรื่องแนวทางหวยที่นี่
ครับนี่คือวัดบ้านขนุนนะครับ
มีครบ ทุกอย่างให้ท่าน ตัวเลขช่องนี้ออกแน่นอนแต่ไม่รู้งวดไหน
ครับนี่คือวัดที่หลวงปู่สวงเคยมาเมื่อ 40 ปีที่แล้วนะครับ
ตัวเลขทุกอย่างที่เราลงล้วนมีความหมายล้วนเป็นปริศนา ท่านผู้ใดที่มีดวงโชคลาภท่านจะเห็นสะดุดตาเองว่าเลขนั้นเลขนี้
วัดสร้างเมื่อพ.ศ. 2431 ซุ้มประตูสร้างเมื่อ 6 มกราคม พ.ศ. 2535 นะครับ สร้างเสร็จเมื่อ 6 เมษายน พ.ศ. 2535อ๋อสร้างปีเดียวเสร็จอ๋อครับนะฮะนี่ครับ อันนี้เป็นโคตรเถาวัลย์นะฮะครับ นี่คือโคตรเถาวัลย์ใหญ่ที่สุดที่ผมเคยเห็นมาในชีวิตนะครับ นี่ครับ นี่โคนต้นเถาวัลย์นะครับ ดูนะฮะประมาณ1 โอบนะโคน1 โอบกว่าๆด้วยนะครับ นี่ครับดูซิแยกไปโอ้นี่ขึ้นเป็นยอดต้นนี้นะฮะนี่ต้นโอ้ดูนะครับ นี่ไปแบบนี้นะฮะอันนี้ก็แยกไปทางนี้สองต้นซ้ายขวาแล้วก็นี่ไปอย่างนี้เลยครับ โคตรเถาวัลย์ครับ นี่เถาวัลย์ที่เกาะกับต้นอื่นนะฮะโอ้นี่เม็ดเถาวัลย์ฮะเป็นอย่างนี้นี่เองเป็นเถาวัลย์นะฮะดูนะครับ นี่อันนี้คือโคตรเถาวัลย์นะฮะใหญ่จริงๆครับ ดูสิโอ้โหมีหนวดยาวนี่ครับ นี่โคตรเถาวัลย์ครับ โอ้ เถาวัลย์นี่ ยาว 50-60 เมตรเลยครับ โคตรเถาวัลย์จริงๆครับ ดูนะฮะ นี่คือใบตัวใบเถาวัลย์ เป็นนี้นะฮะ ครับ เมื่อเรามองย้อนกลับไปนะครับ อันนี้โคตรเถาวัลย์จริงๆ นี่ครับ เถาวัลย์ต้นนี้ขึ้นกี่ต้นนี่ 1 2 3 4 5โอ้โยงไปเกือบ10ต้นครับ เป็น10ต้นเลยฮะหมดเลยแถวนี้เถาวัลย์ต้นนี้โยงไปทุกต้นเลยนะครับ ดูนะฮะนี่ต้นไม้แถวนี้ โอ้ ครับยาวมากครับ นี่โยงไปทุกต้นเป็น10ต้นเลยครับ กุฏิสวยงามดีฮะทำแบบนี้ก็แปลกดีฮะสวยงาม กุฏิวัดนี้นะฮะ กุฏิสวยครับ กุฏิทรงไทยร่วมใจสามัคคี มีสองหลังนะครับ สวยดีครับ กุฏิทรงไทยแต่เป็นปูนนะครับ แล้วก็ทำลายมาเป็นลายไม้ ลงสีเป็นลายไม้นะฮะ ก็สวยดีครับ วันนี้ไม่รู้มีงานอะไรนะครับ บริเวณวัด นี่นะครับ วัด บ้านขนุน ภาษาเขมรวัด ขนาด ก็มาเนี่ย ที่วัดมีกุฏิอย่างนี้หลายหลังนะครับ กุฏิหลังหนึ่งก็ 400,000นะครับ อันนี้เป็นบันไดคู่ด้วยฮะ สวยงามดี นี่ก็บันไดคู่หลังนี้ก็บันไดคู่เหมือนกันนะ ห้องกระหม่อมกระหม่อมมาวัด กระหม่อมสมัยปีมุน
เออ
อายุลายสมัย
78
อ๋อ78อะไร
ตามไป
นี่วันนี้เรา หลวงพ่อเปรื่องพา
ยานตาก็ให้เราตราก็ใส่เนี่ย
มาชม จีวร
แต่ไอ้เดิมเยี่ยเลยครับ
เครื่องอัฐบริขาร
ต้องรีบไว้ ต้น
ของหลวงปู่สวงนะครับ นี่ก็ จะได้
อยู่ทุกประมาณ30 ឆ្នាំហើយประมาณ30 ปีเลย
30 ปีเนาะเ
นี่ตัวอย่าง
ป็นย่ามแล้วก็
ในสังขารคุณ อยู่มุกเรอ <laughs> มันธรรมดาได้เลย อยู่สังขารเรามุกเรอยังเจียเลยเราอยู่ทุกคนนี่ใบชิ้น นี่เอาซัก นี่เอ สังขารเรานี่เอาซักนี่ แต่ น้ำยาบัด
เดี๋ยวมีอะไรบ้างเดี๋ยวเอามาดูนะฮะ
น้ำจุนี่ก็น้ำจุมีห่อบ้างนะ อยู่ตรง
ครับวันนี้ก็เป็นวันพุธ แรม10 ค่ำเดือน 5นะครับ วันนี้เราจะมาชม เครื่องอัฐบริขารของ หลวงปู่สวงนะครับที่ ท่านได้มา ทิ้งไว้ที่ ท่านนำมาไว้ที่วัดบ้านขนุน นะครับ ซึ่งปัจจุบันก็หลวงพ่อ รวน ท่านได้เป็นเจ้าวาดนะครับ เดิมเนี่ยตอนที่ วัดขนุนเมื่อ 40 กว่าปีที่แล้วเนี่ยหลวงปู่สวงท่านเคยมาที่ กุฏิหลังเก่านะครับเป็นศาลา ตอนนั้นก็ หลวงพ่อเปรื่องเป็นเณร อายุประมาณ10 ขวบนะครับ10 ปีก็กำลังล้างจานอยู่ที่ศาลา แล้วก็เห็น หลวงปู่ชุดขาวเดินมา ก็นึกว่าจะมาหิวข้าวก็เลยจัดหาข้าวให้ แล้วก็หลวงปู่ได้ฉันไหมตอนนั้นหลวงพ่อ
ฉันอยู่แต่ว่าที่เราจัดให้ฉันนี่แกไม่ฉันไม่ฉันว่าพอเราไปเก็บเอาไว้แกก็เลยไปนั่งฉันอยู่คนเดียว
อ๋อจัดให้ไม่ อ๋อ
ไปนั่งฉันอยู่เลย
แล้วตอนนั้นรู้จักไหมว่าเป็นหลวงปู่สวงไหม
ยังไม่รู้จัก
อ๋อไม่รู้จักเลย
ยังไม่รู้จัก
นั่นคือครั้งแรกที่ได้พบเนาะประมาณ
ครั้งแรกจะได้พบหลวงปู่สวง
ตอนนั้นเป็นเณร เจ้าแน่ไงถ้า ลูเอาโมรุชันบายโนงั้นหอยลูเอาตัวนาอย่างนาต่อติดกันเนาะ
มันบ้านสนใจติก็ฉันรู้กี่ก็จ่อตัวเลยนี่โตขนาดมันได้
อ๋อพอ
ว่ามันได้ทำเอารัฐบาลสนใจไม่เนาะ
อ๋อคือพอหลวงปู่ไป ฉันเสร็จที่ บนศาลาแล้วท่านก็หายไปไหนก็ไม่รู้คือไม่ได้สนใจว่าท่านไปไหนอะไรยังไงเพราะตอนนั้นก็ไม่รู้จักว่าเป็นหลวงปู่สวงอะไรยังไงเพราะว่าหลวงพ่อเปรื่องตอนนั้นก็เป็นเด็ก แล้วก็ตอนหลังได้ไปที่ไหนนะไปวัดบ้านสนที่ว่าตอนนั้นเพราะหลวงพ่อเปรื่องปัจจุบันก็อายุ56นะครับก็ถ้าบวกลบกันไปแล้ว46
ไอ้นั่น
ปี นะฮะโดยประมาณ ผิดถูกเดี๋ยวไปลบดูบวกลบดูครับ ผมก็ตกเลขด้วย แล้วทีนี้ยังไงครับต่อไป
วันนี้หลวงปู่ก็ไม่เคยเห็นหลวงปู่หรอกพอช่วงหลังมานี่แหละมา ประมาณก่อนละสังขารประมาณ10 กว่าปีนี่แหละที่เอาชุดอัฐบริขารมาเก็บไว้
อ๋อท่านเอาไอ้เครื่องชุดอัฐบริขาร มาไว้ให้ฮะ
มาไว้ให้นี่หลวงพ่อ
อ๋อนี่ที่เครื่องอัฐบริขารก็ มีดังต่อไปนี้นะฮะนี่ก็มีย่าม
มี ย่ามหลวงปู่สวง
ย่าม นี่นะครับย่าม อันนี้ทิ้งไว้10 ปีก่อนท่านละสังขาร
ประมาณ10 ปีก่อนละสังขาร
คือตอนนี้ มาถึงณวันนี้30เข้า31 ปีนะฮะตอนที่ ชุดนี้ที่มาทิ้งไว้ก็มี
สังฆาติอันนี้
อันนี้สังฆติอันนี้ลองคลี่ดูฮะ เรียมืออ๋อนี่เป็นแบบนี้นะฮะ
เป็นสังฆาติที่เขาฟาดบานี่มันยาว
อ๋ออันนี้พาดดูนะฮะ
นี่ไป
อ๋อแบบนี้
ใส่อย่างนี้
อ๋อ หนาอย่างนี้เลยนะผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องไอ้พวกนี้ด้วย แล้วก็มี
มี อ่องสัก
อังสะ ในอังสะดูนะฮะว่าเป็นยังไง
อ่องสักที่เขาใส่นี่เป็น
อ๋อดูโอ้โหพรุนเลย
รุนเลยโดนระเบิด
พรุนเลยไม่รู้ไปโดนอะไรมามั่งนี่พรุนนี่รอยฉีกขาด นะฮะ
นี่แหละเป็นของแท้
ไหนลองนั่นเนี่ย
ของแท้ของหลวงปู่สวงโดยแท้โดยไม่มีใครเคย
ครับอันนี้อังสะใช่ไหม
เอาสัก
ครับอ๋อนี่อังสะของท่าน อ๋อนี่เป็นสภาพแบบนี้นะฮะเดี๋ยวจะถ่ายเป็นภาพนิ่งให้ดูอีกที แล้วก็มีอะไรอีกครับทีนี้
มี เงิน2 บาท
อ๋อมีเงิน2 บาทไหนอ๋อนี่เงิน2 บาทนะฮะเอาวางดูนะฮะ
ที่เหลือบาทเดียวไอ้นั้นเอาไป
อ๋อนี่2 บาทปัจจุบันเหลือบาทเดียว มีคนมาเอาไปบาทหนึ่งนะฮะ นี่ครับเป็นเหรียญบาทรุ่นเก่านะฮะ เป็นแบบนี้นะครับ นี่พ.ศ. 2505นะครับ2505เหรียญนี้นะครับ สร้างเมื่อพ.ศ. 2505
ครับนี่เป็นเหรียญบาทรุ่นเก่าที่มีรูปในหลวงร.9อยู่ด้านหน้าแล้วก็มีตราแผ่นดินอยู่ด้านหลัง เป็นเงินเหรียญบาทที่สร้างเมื่อพ.ศ. 2505 หรือ 2505 นะครับ
500แล้วก็มีอะไรอีกครับ
มีหอยาหอหนึ่ง
อ๋อมีห่อยายาสูบ
หอยาสูบ
มียาสูบ
มันก็เลือนิดเดียวเนี่ยอยู่นี่นี่ใส่กระปุกเอาไว้
อ๋อนี่ห่อยาต้น
ก็ให้โยมเขามาขอคนเจ็บไข้ได้ป่วยเขามาขอประวัติมันมี
อ๋อ อ๋อนี่ห่อยาตอนนี้ก็
นะที่โยม ร้านเซงประพา สมัยก่อนเขามีร้านเปิดร้านขายของเลยหลวงปู่สวง
ตอนนี้ก็ นี่ครับ
ไป แกไปหาหลวงปู่สวงหลวงปู่สวงให้ยาสูบแกนะแกไม่เอาแกว่าแกมีเยอะแล้ว โยมแสงประภาอยู่ในภูสิงห์นี่ไม่ได้ไปถามแก
อ๋อ ครับ
ร้านใหญ่เลยตอนนี้แกหลังจากนั้นมาแกก็
อ๋อ ครับ
เจ็บไข้ได้ป่วย
ครับ
แกก็เจ็บไข้ได้ป่วยแกมันนึกได้หลวงปู่สวงให้ยาแกไม่เอาเนี่ย วันนี้แกก็ตามหาตลอด จะทำยังไงพอมาเจออาตมาคุยบอกแกก็เลย มาหาอาตมาที่บ้านไผ่อาตมาก็ให้ดูยาอาตมามียาสูบที่หลวงปู่สวงเอาให้
อ๋อ
แกก็เลย นัดอาตมาแกก็เลยเอาสังฆทานมาถวายอาตมาก็เลยเอายาสูบนี่แหละหยิบใส่แก้วน้ำเนี่ยให้แกกิน
ครับ ครับ
อธิษฐานกินที่หลวงปู่สวงเคยให้
อ๋อ
พอให้กินแกก็อยู่ทุกวันนี้แกก็อยู่ได้ทุกวันนี้
อันนี้ เทมานิดหนึ่งเนี่ยเทมานิดหนึ่งพี่
แกก็อยู่ได้ทุกวันนี้
เนี่ยนิดหนึ่ง
พอแกป่วยก็ว่าแกมีเยอะแล้ว แกเลยไม่อยากเอา
เอาเทมาอีกนิดหนึ่งแต่อีก นี่นี่ฮะ
นี่เป็นยาสูบสมัยโบราณนะไม่ใช่ยาสูบสมัยนี้
นี่ ยาสูบนี่ครับ อันนี้ผมจะอธิษฐานกินเลยนะเป็นยาอายุวัฒนะนะครับ นี่
นี่เราก็ยังให้แต่คนอื่นกินตัวเองยังไม่เคยได้กินเลยไม่เคยได้อธิษฐานกินเลยนี่ป่วยจนมาตลอด
อันนี้ นี่ผมจะ อธิษฐานกินนะครับ สาธุบารมีหลวงปู่นะครับอันนี้ได้มา
จะได้โยนแก้วได้ก็
มียานี้ก็นี่นะครับ
อธิษฐานปั๊บ เอาได้มันหนึ่ง
ก็ได้เต้ได้มันหนึ่งไป
โอ้ บ่เท่าจดมันก็จดใช่หรอ
นั่นก็ได้ ครับนี่คือยาที่
ยาสูบ
ยาสูบที่หลวงปู่นะครับตอนนี้ผมจะอธิษฐานกินนะครับ
ที่หลวงปู่สวงให้
สาธุให้ขอให้อย่ามีโรคภัยไข้เจ็บขอให้ยานี้เป็นยาอายุวัฒนะ ขอให้ยานี้เป็นเครื่องรางของขลังนะครับศักดิ์สิทธิ์นะครับเข้าไปอยู่ในตัวผมนะครับสาธุ สาธุสาธุ ได้กินยาสูบของหลวงปู่ ครับ หลวงพ่อเปรื่องท่านได้พบ
นี่แหละตัวเต็งนี่แหละตัวเต็ง
หลวงปู่สวง ตั้งแต่ท่านยังเป็นเณร แล้วก็ จนเป็นพระ แล้วก็สึกแล้วก็ได้มาเจอหลวงปู่อีกที่บ้านลมพุกนะครับที่เรามีคลิปไปแล้วนะครับ นี่ครับมีเรื่องราวปฏิติประต่อได้ ต่อเนื่องยาวนานนะครับไม่ได้พบแค่ครั้งเดียวนะครับพบหลายครั้ง นะครับแล้วก็มีที่วัดบ้านสนแล้วก็มีอีกหลายสถานที่นะครับที่เดี๋ยว
ทดสอบมันหนึ่งทดสอบ
ครับนี่ก็ดูย่ามนะครับดูแบบละเอียดนะฮะเป็นแบบนี้นะฮะย่าม เขียนโดยตัวหนังสือแบบนี้นี่คือย่ามของท่านนะครับ
ฮะ คือจะรอเต้มันนึงกระโดดอีกเนี่ย
ครับนี่ครับก็คือเป็น
ครับผมได้
ไอ้นี่ของหลวงปู่นะฮะ
ล้วง กระเป๋าข้างๆย่าม
เป็
จำไอ้
แล้วก็ในก้น
นย่าม
ลอง
ย่ามนะครับ
ของหลวงปู่นะครับนี่
พญานาคเสนอถึงมาปรับบนตีน
ก็ได้ ของสิ่งเหล่านี้มา
เนี่ยตัวเซฟมัดเลยสิเนี่ย
นะครับ
นี่ครับ
หนึ่งในนั้นก็มีไข่จิ้งจกนะครับ
ย่ามของหลวงปู่นะครับนี่
ที่ยังไม่ฟักหรือยังไม่แตก
เป็นข้างในนะฮะ
แต่เมื่อเอามาจับดูนะฮะ
อันนี้ก็ข้างในเป็นแบบนี้
จะเป็น ไข่จิ้งจกที่ไม่ล้มนะครับ
โอ้น
ครับนี่
ี่ ย่ามเมื่อ
ไข่
30 ปีที่แล้วนะครับ
จิ้งจกที่อยู่ในย่าม
เป็นสภาพนี้ครับ
ของหลวงปู่สวงที่ให้หลวงพ่อเปลืองมานะฮะเป็นไข่จิ้งจกล้มลุกนะครับ
ครับนี่เป็นภาพถ่ายของหลวงปู่นะฮะ
นี่ครับดูฮะ
ที่ไหนนะหลวงพ่อที่บ้านบักกะนิวเหรอ
ครับเศษผงต่างๆที่อยู่ในย่ามผมก็ได้นำมาเก็บไว้นะครับ
ไอภาพเนี้ย อ๋อภาพถ่ายที่บ้านบักกะนิวนะฮะ ที่ว่าเป็นศาลานั่นบ่
สลาเก่าแต่ก่อน ใช่ไหม นำเคยสลา
นี่พระครูรวนตอนนี้ท่านก็เป็นหลานของหลวงพ่อแรมหลวงพ่อองค์เก่าสมัยที่หลวงปู่สวงท่านมานะฮะ ก็ คือองค์นี้ฮะ นี่ครับหลวงอันนี้คือหลวงพ่อแรม นี่หลวงพ่อแรมคือเป็นพระที่ สมัยหลวงปู่สวงท่านมานะฮะตอนนี้ท่านได้มรณะไปแล้วนะครับ
คุยเรื่องของที่บ้าน
วันนี้ที่วัดก็มี
คือเราผ่านมาเรียนแบบเรียนของเรา
พิธีอัญเชิญพระพุทธรูปเพื่อไป สงกรานต์ นะครับ นี่ วันนี้เราก็ได้เป็นวันดีที่เราได้มา ถ่ายทำติดตาม เดินตามรอยหลวงปู่สวงมาตามประวัติของท่านนะครับที่ ตกหล่นไม่มีใครเคยมา ตามหา
ตัวก็เรียกดังๆเลย
ตามเก็บนะครับ
แต่กินรวดตามมือตัวมุนอยากมุนก็น่ากินเยอะดอนมวย
ครับนี่ก็
มากินมาเคยไม่ได้ ในขณะนึงเดินย้อน
กุฏิที่นี่ทำสวยดีนะครับ
ครับนี่คือก้นย่ามของหลวงปู่สวงที่ให้กับหลวงพ่อเปรื่องไว้นะครับ มีเศษผงอะไรต่างๆนะครับ นี่ที่ผมเอาออกมาทั้งก้นย่ามและกระเป๋าด้านข้างนะครับ ก็มีของเหล่านี้ หนึ่งในนั้นก็มีไข่จิ้งจก ไข่จิ้งจกนี้แปลกตรงที่ว่าไข่จิ้งจกนี้เป็นไข่ล้มลุก ครับนี่ดูนะฮะ เคลียร์ให้ล้ม แต่ว่าไข่ก็ เด้งขึ้นตั้งอยู่เหมือนเดิมเป็นไข่ล้มลุกนะฮะ ดูอีกครั้งนะครับ นี่ฮะ ครับคือนี่คือมีเศษ อังสะ แล้วก็มีเศษผงมีเศษ เปลือกดอกบัวนะฮะ ครับนี่คือไข่จิ้งจกที่อยู่ในย่ามหลวงปู่สวงนะครับ ผมเอามาตั้งแล้วก็ขยายภาพให้ชัดนะครับ นี่ขยาย 8 เท่านะครับ นี่ด้านบนนะฮะจะมีรอยอะไรปริศนา อันนี้คือภาพด้านข้างครับ จะเป็นลักษณะสีนี้ อันนี้ผมปรับแต่งสีเพื่อให้ดูชัดนะครับ ครับ ใครที่เพิ่งได้เข้ามาดูคลิปนี้แล้วยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามนะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดเรื่องหลวงปู่สวงแบบแท้ๆนะครับ ครับ อันนี้ด้านล่างของไข่นะครับ ที่ตั้งแล้วไม่ล้มนะครับ อันนี้ปรับแสงให้ชัดนะครับ ครับ ช่องหลวงปู่สวงเก้าเฮงนี้มีครบทุกรสชาติให้ท่านได้รับชม ท่านรับชมช่องนี้ท่านจะพบอะไรดีๆ และของจริงแท้แน่นอน